แมวเอ๋ยแมวเหมียว เด็กวัดทั้งหลาย ตื่นเช้าหรือตื่นสาย ออกมารับหลวงปู่กัน <laughs> เดินกันมา พร้อมหน้าพร้อมตากันไหม บ้างนอนตื่นสายหรือป่วยอยู่ ไม่ต้องออกมาก็ได้ครับ พักผ่อนอยู่ตรงนั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวหลวงปู่ก็เดินไปหาแล้วครับ ปู่กำลังกลับมาครับ หลวงปู่กลับมาแล้ว เจ้าแมวแมวไม่ต้องออกไปรับก็ได้นะ พักผ่อนตามสบายเลยครับ ใครนอนบนหลังคารีบลงมาแล้วไวๆ หลวงปู่กลับมาแล้ว เจ้าน้องแมวรีบลงมาทันใด ออกมารับหลวงปู่กัน หลวงปู่ของฉันกลับมาแล้ว ดีอกดีใจ <laughs> ดีอกดีใจวิ่งไล่มาหาเลย แข็งแรงดีนะ ครับ วันนี้อาจจะได้เห็นน้องเหมียวบางตาสักหน่อย บางเหมียวแอบหลบนอนดู บนศาลาบนหลังคาก็มี ช่วงนี้เจ็บป่วยกัน เจ็บป่วยกันเยอะ รักษาอาการอยู่ ส่วนเจ้าไก่ ไก่ทั้งหลายไม่มีปัญหาอะไรเลย โตวันโตคืน ขยายพันธุ์อยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ออกมา 20 กว่าไก่แล้ว แม่หนึ่งก็แม่ละหกบ้าง เจ็ดบ้าง แปดบ้าง สี่แม่ ออกมา 2-3 เดือนครั้ง ตอนนี้เต็ม เกือบเต็มวัดแล้วครับ ครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศวันนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกท่านทุกคนทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ ให้ความรักกับน้องๆ เหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอจงพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วคนทุกคนทุกท่านเทอญ